นี่เราค่ะ
อ่ะวันนี้เราจะมาซื้อ
ช่องน้องลูกปัด Family กันอีกแล้วนะคะ ซื้ออะไรอ่ะ
<laughs> หนูจะซื้ออะไรคะ เลือกดูขนม ดูกันว่าวันนี้น้องลูกปัดจะได้อะไรบ้าง
มาไป
ขนมเยอะแยะมาก
ขนมเยอะแยะมากเลยค่ะทุกคน
อ่ะหนูอยากได้อะไร
ดูเราเยอะดี
มานั่งสิ นั่งดูว่าจะเอาอะไร
นี่ค่ะคุณลูกค้าเจอแล้วนะคะทุกคน น่ารักมากค่ะทุกคน นี่นะคะ
อ่ะใส่ตะกร้าค่ะใส่ตะกร้า
ได้แล้วนะคะ
อะไรอีก มีแต่ขนมมีแต่ขนม อ่ะเลือกเหรอ
ลูกอมไม่ได้ใช่ไหม เอาลูกอมไม่ได้
เลือกเอาจ้ะ อันนี้ไม่น่าที่ไปประดิษฐ์กัน
ก็คือไทยค่ะ
เนี่ย เอาปะ
เอาเป็น
อ๋อทำ
ช็อกโกแลตสีเนยนะคะและ ก็ ซูชิ
เอาไปประดิษฐ์ทำซูชิกัน
ขนม เราจะไป ประดิษฐ์ทำซูชิกันนะคะว้าว คือแล้วมันมี
อ่ะเปิดเลยค่ะ จะ ได้อะไรคะ
ก็เป็นพาทีกับหนึ่งเลยนะคะ ใส่ตะกร้าเลยค่ะ อันนี้อยากให้ซื้อของทั้งหมดเลย
อือฮึ ไปเราไปกันยังคะ พอละ วันนี้เราพอละ ไปชูใจชูถุงเซเว่นสิ ป้าจ๋า กลับบ้านกันค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้ว
จะพูดเดี๋ยวเอาใหม่
สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะคะ น้องลูกปัด and Family ค่ะ
อย่าลืม อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง ให้น้องลูกปัดด้วยนะคะ บ๊ายบาย แล้วจะถ่ายทำไมอ่ะ ไม่ได้เก็บ